พี่คงต้องจริงจังกับการแข่งรถหน่อยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการผูกมิตรนะครับแต่ผมว่าพี่เบบไม่ต้องการ
เสียตำแหน่งว่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Moment Chill นะคะ ซึ่งวันนี้ The Moment Chill จะมา Reaction PIT BABE ภาค 2 นั่นเองนะคะทุกคนก็ตั้งแต่แรกที่พี่ชอตเขาได้ลงแบบว่าเขาเรียก trailer ป่าวะเจน หรือเรียกว่าอะไรนะ
อ่าใช่ trailer
trailer ไปแล้วจิบจิบจ้อยๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือซีรีส์เต็มลงมาแล้วนะคะ ทุกคนก็มาดูกันว่า PIT BABE ภาค 2 มันจะเป็นยังไง มันจะแตกแตนไหมนะคะ ทุกคนก็ไปเริ่มดูเลยค่ะคุณเจนหนึ่ง
ทิกสองเทเดเดเด
นัดเปิดสนามเดอะพอลโล PIT BABE เสียตำแหน่งคิงของสนามให้กับวิลลี่นักแข่งหน้าใหม่จากทีม ETA ครับ
พี่คงต้องจริงจังกับการแข่งรถหน่อยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการผูกมิตรนะครับแต่ผมว่าพี่เบบไม่ต้องการ
เสียตำแหน่งว่ะ
เออเออลูกกูมาปัก
เสียตำแหน่งว่ะ
นี่
แซบ
เราเป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับ มีเรื่องอะไรที่มึงต้องหลบหน้ากู หรือว่ามึงกำลังปิดบังอะไรกูอยู่
ชาลีปิดบัง
เฮ้ย
ไอ้หนู
เฮ้ย
แกเป็นอะไรหรือเปล่า นักวิจัยคนใหม่ที่แลบคุณพีทเนี่ยแม่งหน้าเหมือนในเวเลย
มันเป็นไรอ่ะ
ในเวลางานก็เป็นนักวิจัยของคุณส่วนนอกเวลางานผมก็เป็น sex partner
ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงวันนี้เราก็จะยังอยู่ด้วยกัน
โอ้ my god โอ้ my god พี่จี
โอ้ my god god oh my god
พี่จี พี่จี นี่มันมีระเบิดอะไรด้วยอ่ะ
แล้วมีระเบิดจริงๆด้วย
เตรียมตัวให้พร้อมของจริงจะเริ่ม
นุ้ย เกลียดพ่อได้ปะ
ไม่ตายเหรอ
กูเกลียดอ่ะกูเกลียด daddy อ่ะ มันเรียก daddy ปะ
มึงสรุปไม่ตายฮัลโหล
ไม่ตายค่ะแล้วเวหน้าเหมือนเว คือเขาอะไรคือเขาไม่อยาก คือกูแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาอยากเอาเด็กใน <laughs> ไม่กูแค่รู้สึกนะเด็กในค่ายมาแบบไอ้นี่ปะหรือมีความสำคัญจริงๆของเวว่าเวต้องกลับมาไหมอันนี้ถามเพราะว่าเจนเป็นคนอ่านนิยายนะอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ คือฉันน่ะอ่านนิยายแต่ฉันยังอ่านไม่จบไงเพราะว่าฉันน่ะไปเห็นใน
อ๋อ
TikTok แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเปิดฉากมาเขาเลิกกันเลยเบสชาลีฉันก็เลยเฮ้ย ความรักของเขามันคือแบบ the best อะเขาจะเลิกกันได้ยังไงฉันก็เลยต้องไปตามหานิยายอ่านเว้ยแต่ฉันยังอ่านไม่จบเพราะว่าในพี่นักเขียนที่เขาลงไว้อะเขายังลงไม่จบตอน
เออ เออ
แต่ประเด็นใดๆก็คือฉันแค่รู้สึกว่า
งง
อะไรคะเนี่ยหมายถึงว่าทำไมพ่อเขายังอยู่
ไม่แต่สำหรับกูอ่ะกูเห็นนิดนึงก็คือว่าเอ๊ะแต่ตอน EP 1คือเขายิงเข้าจุดสำคัญไหมอ่ะ น่ะ
ใช่ทิ้งเข้าจุดสำคัญ
อ่ะงั้นแต่กู
แต่มึงอย่าลืมว่าอะไรก็เป็นไปได้เพราะว่าอะไรตอนชาลีแกล้งตายชาลียังกลับมาได้เลยค่ะ
เพราะว่าพลัง กูแค่รู้สึกว่ามันจะมีพลัง
มันจะมีอะไรเป็นไปไม่ได้อีกคะ
มึงกูแค่รู้สึกว่าพลังอ่ะพลังของเด็ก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 ในเนี่ยหรือเรียกว่าถ้า gifted ได้ไหมหรือเด็กพลังรู้สึกว่ามันจะต้องมีเด็กคนหนึ่งอะที่สามารถฟื้นชีวิตหรือชุบชีวิตได้แต่ว่า
อ่า
คือตัวของ Daddy เนี่ยตัวของคนเนี้ยเขาน่าจะหาเด็กคนนั้นเจอแล้วก็แบบเป็นแผนสำรองอะไรของเขากูว่าถ้าซีรีส์จะตีอ่ะกูว่าเขาตีเบอร์นั้นแต่กูก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่
อืมอืม
ที่กูแปลกใจแล้วกูสะอึกอ่ะกูแค่รู้สึกว่าชาลีจะความจำเสื่อมเหรออะไรเงี้ยกูสะอึกตรงนี้มากกว่าว่าความจำเสื่อมอีกแล้วความจำเสื่อมเป็นสิ่งที่เศร้าที่สุดส่วน NC ไม่ต้องพูดถึงกูแค่รู้สึกว่าคือ EP ภาคหนึ่งอ่ะมันทำได้ดีอยู่แล้วล่ะก็เลยไม่ได้แบบว่าวีดวายอะไรมากกับ
อืม อืมอืม
NC ความรักอ่ะมันเป็นส่วนผสมเซ็กมันเป็นส่วนผสมของความรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลย
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้วูดวาวกับคู่ไหนแต่กูแค่แบบสะกิดของกูกูแค่รู้สึกว่าชาลีจะความจำเสื่อมกูอยากรู้ความจำเสื่อมจากอะไรแล้วก็แลบเวที่หน้าเหมือน
อืม
คนที่ชื่อเวที่ตายไปแล้วแล้วมีคนหน้าเหมือนเวปรากฏตัวขึ้นเขามาทำอะไรหน้าที่อะไรมากกว่าแต่กูก็แค่รู้สึกว่าถ้าจะบิดได้อะก็คือคนเนี้ยอาจจะไม่ใช่เวแต่ก็แค่คนหน้าเหมือนมาทำอะไรบางอย่างในศูนย์วิจัยของใครสักคนอะไรเงี้ยแต่กูอยากรู้ว่า
อืม
ศูนย์วิจัยเนี้ยทำไมถึงเหมือนมีศูนย์วิจัยอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเหมือนตัวพระเอกอ่ะมันก็ยังเดินเข้าไปในศูนย์วิจัยนี้ปะความรู้สึกกู
อืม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 ใช่ใช่
กูอยากรู้ว่าศูนย์วิจัยเนี้ยมีไว้ทำอะไรอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจอยู่
อืม
2-3 อย่างก็คือชาลีอ่ะความจำเสื่อมเป็นอะไรศูนย์วิจัยนี้มาทำอะไรแล้วก็ตัวเบฟอ่ะ เบฟใช่ไหมตัวเบฟอ่ะเขามีพลังของเขาอยู่แล้วในการที่จะ ขับรถแล้วขับรถแรงแล้วขับรถได้ที่หนึ่งตลอดเวลาทำไมคนล้มแชมป์ได้อ่ะมันมีพลังวิเศษที่เหนือเบฟหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันอ่ะเจนมีอะไรวิเคราะห์เป็นฉากๆอีกไหมจากกู
ฉันน่ะ รู้สึกว่าเบบอะเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาเว้ย
อ่า
ฉันก็เลยอยากรู้ว่าเหตุผลอะไรหรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้
เสียแชมป์
คนอย่างเบบอะแพ้ให้กับทีมในนั้นอะทีมที่เขาใส่เสื้อสีดำอะเอออยากรู้ว่าทำไมเขาถึงแพ้
อ่าฮะ หรือเขาแพ้เพราะเขามีแผนอะไรข้างหลังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหม
เนี่ยก็ต้องไปดูก็ต้องไปติดตามแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือกูอยากรู้ว่าทำไม
ดู
daddy ไม่ตายสักที
<laughs>
แต่ก็ไม่น่าแปลกเพราะว่าอย่างที่บอกชาลีแกล้งตายในภาคหนึ่งก็ยังเกิดใหม่ได้พ่อก็อาจจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันแล้วก็
แปลก ตักดึกไปแล้ว อ่า
เวที่ตายไปแล้วแล้วก็มีคนหน้าเหมือนกลับมาเนี่ยพลังอ่ะ
หน้าเหมือน มาเหมือนเว มัน
เขาจะมีพลังเหมือนเวไหม
เวหรือไม่คิดเหมือนกัน
หรือเขาคือเวที่กลับมาแต่ความทรงจำไม่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
คิดเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในห้องแลบเนาะเจน เนาะ
ใช่ เนี่ยแหละก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องไปหาคำตอบ
และสิ่งที่
ที่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไม
หาคำตอบอีกข้อหนึ่งหาคำตอบอีกข้อหนึ่งก็คือ
นะ
ตัวเบฟอะทำไมถึงถามชาลีว่ามีอะไรปิดบังไว้อีกหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่เอ๊ะเขาฉากโอ๊ยแต่ฉันน่ะไม่รู้คือฉากนั้นนะคนที่นั่งอยู่ข้างล่างอ่ะคือไอ้น้องนะ
เอาน้องใช่ไหมแต่ว่าใช่
น้องของชาลีนะ ใช่แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาว่าตัดเสียงจากอีกฉากหนึ่งอ่ะมาหรือเปล่า
มาหรือเปล่า
เพราะว่าชาลีมันหันหลังไงฉันก็เลยไม่เห็นปากว่าแบบเขาพูดอ่ะฉันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้คำพูดเนี้ยเขาพูดแบบว่าไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อ แต่กู
พูดอีกฉากหนึ่งแล้วเอามาตัดลงกับฉากนี้หรือเปล่า
แต่รวมๆน้อง
แล้วมันก็ไปตัดพอดีกับไอ้ที่น้องคนเนี้ยมันเลือดกำเดาไหลอ่ะ
เราไหล ว่าน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
พลังแก
ทำไมอยู่ถึงเลือดกำเดาไหลก็ต้องไปอ่านนิยายนะคะคือฉันก็อ่านนิยายมาระดับหนึ่งแต่ว่าฉันพูดไม่ได้ไงเดี๋ยวมัน
ถดถอยหรือเปล่า
spoil เข้าใจปะ
โอเค โอเคก็
อืม
ใดๆก็แล้วแต่คืออยากจะพูดว่าตัว Pit Babe อะเป็นตัวละครตั้งแต่ ซีซั่นแรกอะชอบเหมือนกันและชอบในความรักหรือสายตาหรือเคมีอะไรเขาเหมือนกันอีซีซั่น 2ก็ต้องมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วอีความจำเสื่อมจะขยี้ดราม่าขนาดไหนหรือว่าความจำเสื่อม
อืม
background ข้างหลังอะมันมีอะไรที่แบบหักมุมหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปนั่งดูเพราะว่ากูรู้สึกว่าซีซั่น2ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแลบหรือว่าในสนามก็มีระเบิดอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็น่าสนใจแต่กูว่าตัวป๊าป๊ามึงมันเหมือนธานอสไงก็ไม่รู้อะคือฆ่าไม่ตายกูจะเป็นบอสใหญ่อยู่อย่างนั้น
อืม ก็จริงแต่แฮชแท็กไหมแฮชแท็กกูบอกเลยนะพี่เบฟเนี่ยคือขมไม่คายค่ะ
ความรู้สึกกูนะ ขมไม่คาย
ขมไม่คายขมจะกลืนเข้าไปเพราะว่าหนูอยากรู้ว่าขมขนาดนี้คือ พี่ชอตจะเอาขนาดไหนแค่นั้นเอง
ไหนใช่ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Pit Babe ซีซั่น2นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นจำเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างจะแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ด้านบนด้านล่างและท้ายคลิปสามารถไปดูหน้าเต็มได้สำหรับวันนี้เวนชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย